ครับสวัสดีครับเตยอินชลันพาเที่ยวชม ช่วงเทศกาลปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองห้าหกเจ็ดนะฮะปีเก่าสองห้าหกผ่านพ้นไป ต้อนรับปีสองห้าหกเจ็ดที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้วันนี้สามสิบเอ็ดธันวานะครับผม มาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะที่ทาง ที่จะไปทางน้ำตกเขาอีโต้นะฮะอยู่ที่ปราจีนอันนี้ก็แวะชม พระพุทธทวารวดีอะไรนะฮะถ้าขาดเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขออภัยที่บนทางที่จะไปเขาอีโต้นะฮะเป็นพระปางนาคปกนะฮะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากนะครับ ตั้งอยู่ทางเชิงขึ้นเขาที่จะไปทาง น้ำตกเขาอีโต้นะฮะ ความสูงก็น่าจะประมาณสามสิบหรือสี่สิบเมตรได้นะฮะ สถานที่โดยรอบนะฮะก็ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะครับแต่ว่าก็ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูหนาวแต่ก็กลางวันร้อนฮะไม่ได้หนาวนะฮะอากาศค่อนข้างจะ ร้อนพอสมควรนะฮะไม่มีฝนตก ก็เป็นสถานที่ไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งที่ปราจีนก็ดูสวยงาม พระพุทธวดีนะฮะตรงเขาที่จะไปตรงน้ำตกเขาอีโต้ ก็องค์ใหญ่นะครับปางนาคปกนะฮะสวยงามมากนะครับผม มีโอกาสก็แวะมามาเที่ยวชมในทางเข้ามานะฮะ เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะไปเที่ยวตรงน้ำตกเขาอีโต้นะฮะ ปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ปีนี้ก็มาเที่ยวแถวนี้แต่ถ้ามาท่องเที่ยวตรงช่วงหน้า หน้าฝนนะก็จะดูชุ่มชื่นเย็นนะฮะไม่ร้อนมากแต่ตรงนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนในขนาดว่า เป็นเดือนธันวาอากาศ หนาวแต่ว่าก็ไม่หนาวนะฮะร้อนด้วยซ้ำไปนะอากาศร้อนด้วยซ้ำไป เตยอินชลันพาเที่ยวชมฝากเที่ยวชมนะครับผมสวัสดีครับผม